พยาบาล
อย่า
โอ้ยอย่างนี้ทำพี่
จอมเข้มจอมเข้ม
ยังก่อน
บูมีดีอยู่มาพอไทยต่อให้ดีอยู่
ใช่ใช่ EDUCATION Education Yeah!
ถ่ายได้หมดไหม
พี่เซ็ก
พี่เซ็ก ยังเกาะ
อนุศาสตร์ของเรา เราใครๆก็รู้จัก
อนุศาสตร์
ราชภัฏทั่วถิ่นสถานมา ว่าคณะของเราดีกัน มาเรียนน้ำแข็งแน่คณะเขาดีแท้ ส้มเจ้ามาเรียน มาเด้อเจ้าเอกเฮาแต่ละอันรวมพลังความคิดจึงสร้างมันขึ้นมาได้ จิตตาบาลาเจนกิจเอกนิตการกีฬาผสมไปสังคมความไทย ได้เพียงจังหวัดน่ารักล้นดี โอ้สิ่งนี้ของเราก็มีไม่ได้กัน
ในคณะเรา
มาเด้อเจ้า เด้อเจ้ามาเรียนน้ำกันแน่คณะดีแท้ แท้แท้ให้ซุ่มเจ้ามาเรียนมาเด้อเจ้าเอกเฮาแต่ละอันรวมพลังความคิดจึงสร้างมันขึ้นมา
ปกครองแม่งไม่ยิ้มเลย
จิตตะวราเจนันกิจเอกเนตการกีฬาผสมใหม่สังคมความไทยวิทย์ทั่วไปวิทย์การกีฬา การศึกษา รวมรวมไม่เบียดธรรมนารักดนตรี อุสินเทคโนโลยีเราก็มีวิทย์กีฬา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ปกครองนิ่งมากครับปกครอง
อะไรครับ กัตตา กัตตา กัตตาก็อยู่ได้ไง โอ้ย
โอ้คนหลายไปไปดอก
รักที่ต้องจบด้วยคำว่าลาฉันคงต้องปล่อยเธอหลับตา รอยยิ้มสิ่งสุดท้ายโบกมือเพื่อการเริ่มต้นใหม่ แม้ จากกันแล้วแต่ฉันเองอยากให้เธอ เก็บไว้ ในวันที่เธอไม่มีใคร หากว่าเหงา ยังมีหนึ่งคนที่รักเธออยู่ยังคงคิดถึงเธออย่างเดิมเสมอไป ฉันคง ไม่อาจเอ่ยคำพูดใด ให้เธอรู้สึกอย่างที่ตั้งใจแต่จำไว้หากยังรักสุดท้ายฉันจะมาพบเธอ แม้ จากกันแล้วแต่ฉันเองอยากให้เธอเก็บไว้ ในวันที่เธอไม่มีใคร หากว่าเหงายังมีหนึ่งคนที่รักเธออยู่ยังคงคิดถึงเธออย่างเดิมเสมอไป เก็บไว้ ในวันที่เธอไม่มีใคร หากว่าเหงา ยังมีหนึ่งคนที่รักเธออยู่ยังคงคิดถึงเธออย่างเดิมเสมอไป เก็บไว้ ในวันที่เธอไม่มีใคร หากว่าเหงา ยังมีหนึ่งคนที่รักเธออยู่ยังคงคิดถึงเธออย่างเดิมเสมอไป ฉันคงไม่อาจเอ่ยคำพูดใดให้เธอรู้สึกอย่างที่ตั้งใจแต่จำไว้หากยังรักสุดท้ายฉันจะมาพบเธอ แม้ จากกันแล้วแต่ฉันเองอยากให้เธอ เก็บไว้ ในวันที่เธอไม่มีใคร หากว่าเหงา ยังมีหนึ่งคนที่รักเธออยู่ยังคงคิดถึงเธออย่างเดิมเสมอไป ฉันคงไม่อาจเอ่ยคำพูดใด ให้เธอรู้สึกอย่างที่ตั้งใจแต่จำไว้หากยังรักสุดท้ายฉันจะมาพบเธอ